สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft และในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคอนเทนต์ที่ดังที่สุดในเกม Minecraft นั่นก็คือคอนเทนต์ หนึ่งร้อย วันนั่นเอง ซึ่งผมก็เพิ่งหัดทันทำนะครับผม ผมไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีหรือไม่ดีแต่ก็ขอแค่ดูดูก็พอนะครับผม โอเค ก็ เอิ่มก็แค่นี้แหละครับ โอเค จะมีอะไรบ้างก็ไปดู วันที่หนึ่งผมก็ได้ตื่นมา แล้วก็ไปตัดไม้ตามสไตล์ตามสไตล์ Minecraft ทั่วๆไป หลังจากที่ผมตัดไม้เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็เอาไม้ทั้งหมดนั้นมาครับ อุปกรณ์นะครับผม พอผมทำอุปกรณ์เสร็จแล้ว ผมก็เริ่มออกสำรวจ มีผึ้งด้วย โอเค และฆ่าแกะไปด้วยนะครับผม
เฮ้ย เจอเตียงแล้วเว้ย นั่นไง เจอละ มา
แล้วก็ฟาร์มหิน
ละฟาร์มหินแทนเลยกัน หินตรงนี้เดี๋ยว ทำไมหินตรงนี้มันมานี่ได้เนี่ยเอ้ยนี่ อะไรเนี่ย
แล้วก็คราฟอุปกรณ์หิน
โอเค ทำอุปกรณ์ ทำอุปกรณ์ เลย โอเคแล้วก็ เอาจาก ขวานี่แหละดีที่สุดแล้ว
แล้วก็ฟาร์มหินอีกรอบหนึ่งเพื่อจะทำเตา furnace นะครับผม
เปิดให้มันพอได้ยินเสียงนะ
หลังจากที่ผมทำเตา furnace เสร็จ ผมก็เอาไม้กับไม้ซุงมาเผากันนะครับผม
อ่า
จากนั้นก็ทำการปิดชีพแกะอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้ว เตียง เลย
จากนั้นก็นำเนื้อที่ล่ามาได้นั้นเอามาเผาเพื่อทำปรุงเป็นอาหารนะครับผม อ้อแล้วก็วางเตียงด้วย
อืม
แล้วก็ผมก็ได้ถมดินใส่อุปกรณ์ไม้อันเก่าที่ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับผม แล้วก็ผมก็จะหาเหมืองเพื่อมา หาแร่มาทำอุปกรณ์ แต่ผมกลับเจอถ่านจำนวนมาก ซึ่งมันก็น่าจะดีแหละ และผมก็เอาถ่านที่ขุดมาได้เอามาทำช็อตแล้วก็เอามาปักเพื่อให้ความสว่างนะครับ
ว้า แร่นมเป็ด มีถ่านด้วย ไหน มีไหมมีไหมมีมีมี เอา อะไรครับเนี่ยเอา โอ้ยมืดโอเค
แล้วผมก็เปิดถ้ำต่อไปเรื่อยๆจนผมนั้นหยุด เพราะว่า ไม่ใช่เพราะไฟหมดหรอกครับ แต่แต่ว่าถ้ำมันตัน
ตรงนี้
แต่จริงแล้วมันก็ไม่ได้ตันหรอกครับแต่ว่าจริงผมไม่เห็นเลยด้วยซ้ำมันทำว่ามันมีต่อ
นี่ ใช้ได้เนี่ย งั้นเรามา มาอยู่ในถ้ำนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวไปเอาของก่อน เดี๋ยวโอ้ยใกล้จะมืดแล้ว
แล้วผมก็เจอสหายเพื่อนเก่าของผมนั่นคือ
โอ้ย
นั่นก็คือน้องเขียวน้องเขียวนั่นเอง สวัสดีน้องเขียว
ตายโอเค
และผมก็ทำการย้ายเข้าของเฟอร์นิเจอร์ของผมนั้นกลับไปที่ถ้ำเพราะว่าผมได้ยึดถ้ำนั้นกลายเป็นเอ่อบ้านชั่วคราวผม
วัน
จากนั้นผมก็นอน
โอ้แสงเหนือมันจะสวยงามเหลือเกิน โอเค ตื่นขึ้นมาเจอ skeleton เจอ skeleton ใส่เกราะโอ้โอ้โอ้ no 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 ไม่ไม่
และผมก็วิ่งหนีพวกหมูสัตว์ประหลาด
ไม่ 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 ไม่
พวกนั้น
ไม่มีทางฉันจะไม่ตาย
เพราะผมกลัวตายมากๆเลย
ไม่อยากตายตอนนี้โอเคนะ
<laughs>
คิดว่าถ้ำนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้ำมันเยอะไง
อ๋อ แล้วก็ผมลืมบอกไป ผมได้แอบขุดเหล็กมาประมาณ เอ่อ เก้าแท่งได้ก็ โอเคนะครับผม แล้วนี่ก็คือบ้านชั่วคราวของผม แล้วผมก็มายืนดูแสงเหนือสักแป๊บหนึ่ง แล้วจากนั้นผมก็กลับเข้าบ้าน และก็ โอ้ สวัสดีเพื่อน นายมาจากไหนเหรอ โอเค ฉันรู้นะว่านายอาจจะมาตรงนี้ เพราะงั้นตายซะเถอะแก
เออ นอนแล้ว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 
ที่สามผมก็ได้ติดอยู่ในกล่องที่มันเกิดบั๊กขึ้นมา แล้วก็ย้ายที่กล่องอันนั้นด้วย จากนั้นผมก็ทำการสำรวจถ้ำแล้วผมก็เจออะไรบางอย่าง ซึ่งมันก็คือ monster นั่นเอง
โอ้ my god โอ้ my god my god โอ้ my god ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
<laughs> ตอนนั้นผมขี้ขลาดกาขาวมากเลยครับผม ตอนนั้นผมหนีพวกมันออกมาเพราะว่าผมกลัว และจากนี้ผมก็รู้สึกรู้สึกอะไรก็ไม่รู้ครับ ผมรู้สึกว่าอยากจะกลับไปที่เดิม แต่ว่าผมไม่ได้ไปทางขวานะครับผม แต่ผมไปทางซ้าย ที่มันมีสิ่งที่มันดีที่สุดแล้วล่ะ นี่แหละครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ดีที่สุดใน Minecraft มันก็คือ Ore Vein นั่นเอง ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่ามันคือ Ore Vein จริงหรือเปล่า แต่ผมขุดไปแล้วคือมันเยอะมากๆ ผมก็เลยสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็น Ore Vein จากนั้นผมก็ขึ้นมาจากถ้ำเพราะว่าผม ไม่อยากลงไปอีกลึกมาก เพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะหลงแล้วแล้วผมก็หิวมากด้วย แต่ในเตาเตาฟืนนั้นมันกลับไม่มีอะไรเลย ก็ก็ใช่สิ เพราะว่าผมได้หยิบเนื้อหมูไปกินหมดแล้วนี่ จากนั้นผมก็มาทำเอ่อหลุมกบของส่วนที่แบบชั่วคราวนะครับผม ก็ ผมก็ กบไอ้พวกอุปกรณ์ที่ผมไม่ได้ใช้ก็คืออุปกรณ์หินนั่นเอง ก็ ดูนะครับผม ผม เพิร์ทิ้งหินไปแต่ก็ไม่เป็นไร ผมก็เอาเอ่อไดโอไลท์นั้นมาอุดแทนคงใช้ได้แหละ แล้วดูเหมือนพระเจ้าจะให้อภัยไงไม่รู้ เขาได้ทำกับการเสกวัวขึ้นมา ผมก็รู้สึกไม่อยากฆ่ามัน แต่มันก็ต้องทำเพราะว่าเพื่ออาหารล้วนๆ แล้วความจริงผมก็อยากเลี้ยงมันแหละ จากนั้นผมก็จะลองขึ้นไปบนถ้ำที่อยู่ บนน้ำตกดู แต่ว่า มันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ คือมันแหลกมาก ไม่รู้จะแหลกไปไหนวะ แล้วผมก็เจอสิ่งมหัศจรรย์ของ Minecraft ครับผม คือน้ำมันไม่ยอมไหล และผมก็ไม่เข้าใจด้วยว่าทำไมมันไม่ไหลลงไปด้วย
เนี่ย
จากนั้นผมก็เข้าถ้ำไป และจากนั้นผมก็โดน jump scare จากเอ่อ skeleton หัวทองตัวหนึ่ง ก็ นั่นแหละครับ คือผมก็สู้มันอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็แบบ ค่อนข้างทุลักทุเลอยู่เพราะว่าจากการสะดุ้งครั้งเมื่อกี้ โอเค
โอเค
ข้ามได้ จากที่ผมลงถ้ำเสร็จแล้วผมก็ได้มาหยิบเนื้อสเต็กที่ผมปิ้งเอาไว้แล้วจากนั้น ผมก็ไปเดินเล่น เอ่มความจริงก็จะเชิงเชิงกัดไม้แล้วก็ไปหาอาหารเพิ่มนะครับผม แล้วจากนั้นผมก็กลับบ้านแล้วก็ผมก็พบบางอย่างที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น
ของข้า
ในใต้บ้านผม ใช่ครับ คือผมทำผิดรู แล้วมันเป็นรูรั่ว ผมก็เลยเอาขนแกะที่ล่ามาได้เอามาอุดเอาไว้
เดินไปบ้า
ง่ายๆอย่างเงี้ย ผมได้เก็บของในตัวทั้งหมดเอาไว้ในกล่อง จากนั้นผมก็ได้ยินเสียงฟ้าร้อง ซึ่งผมก็ขึ้นไปดู ซึ่งก็รู้กันอยู่ว่ามันคือ Thunderstorm มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่ผมนั้นจะข้ามวันไป โอเคนะครับ
เพื่อนอ่าฮะ
วันที่สี่มันก็เป็นแค่วันธรรมดาธรรมดาที่ผมนั้นจะออกไป ทำกิจวัตรในประจำวันนอกบ้าน ซึ่งผมก็
เหมือนว่าจะ
ได้แหงนหน้ามองลงไปในหลุม แล้วจากนั้นผมก็เห็นซอมบี้กำลังตกน้ำอยู่ แล้วผมก็หัวเราะเยาะใส่มัน <laughs>
เฮ้ยล่วงไปซะเจ้าโง่
เอิมไอ้ถังเหล็กอันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยครับ ผมไปแอบขุดเหล็กมานิดนึงก็ ผมเนี่ยก็มีแผนว่าจะทำฟาร์มข้าว โดยการขึ้นไปตัก้น้ำบนถ้ำซึ่ง
โอ
ผมก็ยอมต้องยอมฝ่าน้ำที่มันแหลกๆขึ้นไป ซึ่งผมก็ทำได้ด้วย แต่ว่าต่อมาผมก็สงสัยว่าทำไมน้ำไม่ไม่หายสักที แล้วผมก็ขึ้นไปตรวจอีกรอบหนึ่งก็พบว่ามันมีสองบ่อ แล้วพอผมได้น้ำเสร็จแล้วใช่ไหม
ก็เหนื่อย
ผมก็ต้องลองของด้วยด้วยชีวิตตัวเองด้วยการ O เอ็ม แอล จี Bucket แต่ว่ามันกลับ
โอ้จิบ
นั่นแหละครับ มันกลับ คือแบบ
วางทันนะเว้ยแต่ทำไมเราเจ็บวะ
ผมวางไว้เต็มตัวนะ แต่ทำไมน้ำมันไม่มา ว่ามันมาช้าเพราะความแหลก
เกมมันบั๊ก
ผมก็ไม่รู้นะ และอีกอย่างหนึ่ง
ถึงบั๊ก
ที่ผมโกรธมาก
มาปั๊บ
เอ่อ ก็คือผมได้ทำการกระโดด
ปึ๊บ
ลงไปบนที่สูง โดยไม่คิด
เออ
ว่าเลือดตัวเองเหลือแค่ครึ่งหลอด โอเคนะ นั่นแหละ ประมาณนั้น โอเคนะ
ใช่
จากนั้นผมก็มา ปลูกข้าวแก้เซ็งที่ เอ็ม แอล จี Bucket ไม่ไม่ได้
เราก็จะมีฟาร์ม
แล้วก็ผมก็ไปตักไอ้ถังน้ำสอง เอ่อ บ่อน้ำสองอันแล้วนะ เพราะ ผมเพิ่งมารู้ โอเค ก็ผมก็ทำฟาร์มไป แล้วก็ไปหาเมล็ดสักนิดนึง ประมาณสองเม็ด คือ ในไบโอมเนี่ยหญ้าน้อยหน่อย โอเคนะครับ
เติม
จากนั้นผมก็เข้าไปที่ป่าโอ๊กเบิร์ดเพื่อที่จะไปตัดไม้ เพราะอะไรกันเหรอ ก็ผมจะเอาไปสร้างบ้านบนภูเขาอะ พอดีว่าผมเพิ่ง นึกได้ แต่ความจริงผมเพิ่งนึกได้ตอนที่ไปตัดต้นไม้ แต่ความจริงก็จะเอาแค่ฟาร์มไม้เอาไปทำอุปกรณ์เฉยๆนะครับผม
เริ่มได้ทำบ้านภูเขา อืมเป็นความคิดที่ดี น่าจะ ทำบ้านบนภูเขาไม่ได้ไง
อ๋อ แล้วก็ผมได้เด็ดดอกไม้ไปสักดอกนึงด้วย
เอาฟางไปด้วยนะ
เพราะว่าจะเอาไปย้อมสีเตียง
เอาไปย้อมสี
โอเคนะครับผม ซึ่งตอนแรกผมก็นึกว่ามันเป็นสีชมพูใช่ที่ไหนได้มันเป็นสีมาเจนต้านี่เอง
ต้าโอเคนึกว่าสีชมพู
หลังจากที่ผมตัดต้นไม้เสร็จ ผมก็ไปเห็น น้องหมาตัวหนึ่งที่ ผมนั้นอยากได้มากเลยแต่ผมไม่มีกระดูกว่าผมเอาไปบดเป็นบนมิวหมดแล้วอ่ะ
โอ้ให้ตายเถอะ อยากได้ แต่เอาเอากระดูกไป หมดแล้วอ่ะ ก็เลย
<laughs> เศร้า
เป็นกระดูกหมดเลยของการสร้างบ้านใหม่แล้ว
งั้นผมก็เอาเมล็ดข้าวที่ผมหาไม่ได้ประมาณสองเม็ดแล้วจากนั้นก็เข้านอนครับผม
รู้สึกว่าสร้างใหญ่เกินไปนะ โอเคได้เวลานอนแล้วผ่านคืนที่สี่ไป